น้องเป็นนางซินประจำบ้านที่น่าสงสารมากทุกคนค่ะพอถึงเวลานะคะ ก็ออกมากวาดมาถูโดยไม่มีใครมองเห็น น่าสงสารนะ ทั้งวันค่ะตัวนี้ค่ะ มีแค่ตัวนี้แค่ตัวเดียวทุกคนค่ะ ก็ทำความสะอาดบ้านทั้งกวาดทั้งถูได้ง่ายๆเลย นี่คือแท่นชาร์จหรือว่าที่พักผ่อนของเขานั่นเองนะทุกคน
และนี่ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่า Robot vacuum mop ค่ะทุกคนขาจาก Xiaomi นั่นเอง รุ่น Xiaomi E10 นะคะ ตัวนี้นะคะกดทำงานที่ตัวเครื่องก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะคะ Mi Home เพื่อสั่งงานผ่านมือถือได้ทั้งหมดเลยเพื่อนๆ จะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดเองได้อัตโนมัตินะคะ ตามพื้นที่ของห้อง ห้องกว้างห้องยาวเท่าไหร่นะคะ เขาสแกนออกมาเป็นรูปเป็นร่างในแอปพลิเคชันหมดเลยเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 17 จุดค่ะ ช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวาง รวมถึงการยกตัวขึ้น ข้ามพรมหรือว่าข้ามธรณีประตูแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนพื้นบันไดนะคะ หรือบ้าน 2 ชั้นนะ ยังไงก็ไม่ร่วงไม่หล่นค่ะ เนี่ยเซ็นเซอร์เขาดีแบบนี้เลย
เงื่อนไขของการวางแท่นชาร์จนะคะทุกคน ข้างหลังติดผนังได้แต่ซ้ายขวาต้องว่างนะคะ 50 เซนติเมตรด้านซ้ายและด้านขวาว่างโล่งแค่นั้นเลยทุกคน
น้องจะกลับมาที่แท่นชาร์จเองนะคะ เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด อันนี้คือฉลาดมาก ตามนะคะ จิ้มตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือได้เลยทุกคนค่ะ ตะกร้าตรงนี้นะคะ เป็นของ Xiaomi Thailand เลย สั่งซื้อนะคะ Xiaomi ส่งให้ฟรี แถมรับประกันให้ถึง 1 ปีเต็ม ศูนย์ไทยนะคะ